สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะ สูตรคำนวณจากสาวลับแลนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมานะคะ เลขวิ่งก็เข้านะคะ วิ่งบนก็เข้า8นะคะ วิ่งล่างก็เข้า3นะคะ ท่านผู้ชมก็แม่นมากนะคะสำหรับเลขวิ่งนะคะ แต่ว่าตัวจับคู่ก็หลุดไปนะคะ ท่านผู้ชมก็ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้เดี๋ยวแอดก็จะตามต่อให้เหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกับคุณพี่เจ้าของสูตรนะคะ แอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ จากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดก็จะโทรหาคุณพี่เจ้าของสูตรนะคะ ตามแอดมาเลยค่ะ ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่ตาย
ฮัลโหลค่ะ จ้าสวัสดีฝนตกทั้งวันเลยวันเนี้ย
<laughs> โอ้ยทางนู้นตกบ่อยแล้วพี่ตาย
ตกไหมที่โน่นตกไหม
โอ้ยไม่ตกเลยพี่ร้อนมากๆเลยค่ะ
โอ้โหที่นี่ตกทั้งวันเลยค่ะ
โอ้ยร้อนตับจะแตกแล้วพี่ตายเอ้ย
เหรอ
<laughs> ค่ะ
ตกมันก็ร้อนโอ้โหตายแล้ว
ร้อนอบ
ถ้าเมษามันจะร้อนขนาดไหนเนาะนี่เมษาเลยนะเนี่ย
ค่ะโอ้ยร้อนอบอ้าวค่ะทางนี้
ใช่ใช่ฝนตกแต่ก็ร้อนจ้ะ
อ๋อค่ะ
แนวทางเสร็จแล้วแล้ววันนั้นโค้งสุดท้ายอะพี่โทรหาแล้วไม่รับสายอะ
โอ้สงสัยละอองไม่ว่างค่ะพี่ตาย
อืม โค้งสุดท้าย780น่ะ
ค่ะ อ๋อโค้งสุดท้ายได้780
ใช่แล้วโอ้โห
โอ้ยเสียดายเนาะแอดก็ชอบพลาดเรื่อยเลยเนาะพี่ตายเนาะโอ้ย
ใช่บอกว่าโค้งสุดท้ายนะ
<laughs>
FC คงไม่ถูกกันแหละ
อ๋อค่ะค่ะก็ไม่ว่างค่ะพี่ต่ายไม่เป็นไรงวดนี้เอาใหม่ค่ะพี่ต่าย
แต่ที่พี่ต่ายคำนวณก็เข้าวิ่งบนวิ่งล่างถูกเนาะตัวเด่นเนาะ
ค่ะ วิ่งบนให้ 8 ค่ะวิ่งล่างให้3เม็ดเดียวค่ะโอ้ยเข้าบนเข้าล่างเลยค่ะพี่ต่าย
วิ่งบนแปด ใช่ค่ะไม่เป็นไรงวดนี้เอาใหม่เนาะ
ค่ะค่ะงวดนี้เอาใหม่ค่ะ
จ้ะ แคลเซียมก็ขายดีมากเลยโอ้โห
โอ้ ยค่ะ
สมาชิกกินกันแล้วแบบหายปวดแข้งปวดขาถูกหวยด้วย
<laughs> ค่ะก็ยินดีด้วยค่ะพี่ต่ายที่ขายดีค่ะขอให้ขายดีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะพี่ต่าย
อ๋อค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
วันนี้เอาหมูนะจะเป็นแนวทางเลขคำนวณของพี่ต่ายเองนะแต่ส่วนโค้งสุดท้ายนี่ก็ต้องรอนิดนึงเพราะนั้นเป็นเลขที่พี่ต่ายซื้อเข้ามาจ้ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ต้องรอนี่แหละวันออกหรือก่อนออกวันสองวันนะจ๊ะ
จ้าพี่ต่าย
ตอนนี้เอาเลขคำนวณพี่ต่ายไปก่อนนะ
วัด ค่ะคำนวณก็เข้าบนเข้าล่างเลยเนาะสำหรับเลขวิ่งค่ะ โอ้ยน้องหมาน้องร้องค่ะพร้อมแล้วค่ะพี่ต่าย
จ้ะใช่ โอเคค่ะงวดนี้นะคะพี่ต่ายฟันตัวเดียวเลยนะคะหนึ่งค่ะ
งวดนี้บนฟันหนึ่งเนาะ
หนึ่งจะวิ่งบนรูดล่างนะคะ
วิ่งบนรูดล่างอ๋อค่ะ
ใช่วิ่งบนรูดล่าง
ค่ะ
ก็คือหนึ่งวิ่งบนรูดล่างคนที่เล่นหวยเขาจะรู้จ้ะ
อ๋อค่ะค่ะ
จ้ะก็ตัวจับสองตัวก็จะมี13 14 15
13
ค่ะ
14
ค่ะ15
15อย่าเสียงดังองุน
ค่ะ 16 ค่ะ
ไม่บอกเด็กๆพี่ต่ายเด็กๆมันมาแล้วก็เสียงดัง
อ๋อ
13 14 15นะคะ
ค่ะ16 17ค่ะ
16แล้วก็17
ค่ะ
อ๋อค่ะ
สามตัวตรงนะคะสามตัวตรงนะคะตรงตรงไปเลยนะคะ
ค่ะ
จ้ะ431ค่ะ
สามตัวตรง431 4
441
431โอ้โหตรงกับทะเบียนรถละอองเลยค่ะ
จริงเหรอ
431ค่ะ
441ค่ะ
441
451ค่ะ
451ค่ะ
435ค่ะ
435ค่ะ
445ค่ะ
445ค่ะ
ค่ะ455ค่ะ
455ค่ะ
ค่ะ531ค่ะ
531ค่ะ
541ค่ะ
541ค่ะ
551ค่ะ
551ค่ะ
535ค่ะ
535ค่ะ
ค่ะ545ค่ะ
545 545
ค่ะ แล้วก็555หมดละ
อ๋อตองห้า
<laughs>
งวดนี้หลายชุดเนาะพี่ต่ายเนาะ
ตรงไงตรงอย่างเดียวไงเล่นตัวละ10
อ๋อ
บาท5 บาท10 บาทก็ได้กำไรอยู่แหม
อ๋อตรงตรง ไม่ต้องกลับเนาะพี่ต่ายเนาะ
ค่ะ ถูกก็ถูกไม่ถูกก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันตรงตรงไงเลือกเอาตัวที่ชอบก็ได้แล้วแต่เนาะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ก็เป็นแนวทางค่ะก็ลองคำนวณออกมาแล้วโอเค
อ๋อ
ส่วนตัวที่พี่ต่ายชอบก็ที่สุดก็คือ14
สองตัว14
ใช่ค่ะชอบมาก
ค่ะ
ถ้าสามตัวก็ชอบ451 541ค่ะ
สามตัว541
451 541ชอบ
451 451กับ541นะคะ
หมายถึงที่พี่ต่ายชอบนะเพราะพี่ต่ายชอบ 41ไง
อ๋อ ค่ะ
<laughs> จ้ะ ชอบที่สุดเป็นแนวทาง เลขคำนวณจ้ะ
อ๋อ ค่ะ ก็ให้ FC ลองพิจารณาดูเนาะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนเนาะพี่เนาะ
ค่ะถ้าชอบตัวไหนก็จัดถึงยังไงก็ได้กำไรอยู่ดีเพราะว่ามันมีแค่12ตัวใช่ไหม เดี๋ยว
อ๋อค่ะ
สามแต่12ตัวถ้าสมมติ เรา ถูก5 บาท10 บาทเราก็ได้กำไร20 บาทก็ได้กำไรจ้ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ค่ะหรือถ้าใครเข้ากลุ่มพี่ต่ายนะคะอยากจะ ซื้ออาหารเสริมอยากจะเข้ากลุ่มนะคะในกลุ่มก็จะให้อะไรเลขเด็ดๆสมาชิกก็ลองทักเข้ามานะคะ0942361464นะคะ
อ๋อค่ะพี่ต่าย
จ้ะ ในกลุ่มก็จะมีหวยรัฐบาลหวยหุ้นต่างๆหุ้นไทยหุ้นนอกจ้ะ
อ๋อค่ะ
ที่ดาวโจนส์มาเลสิงคโปร์ฮานอยดาวมีหมด
อ๋อถ้า FC ชอบก็สามารถ
หุ้นไทยเช้าไทยบ่ายไทยเย็น
ค่ะถ้า
จ้ะ
FC ชอบก็สามารถทักไลน์โทรหาพี่ต่ายได้เนาะ
ถ้าโทรมาไม่ติดก็พยายามโทรนะคะแต่ถ้าเป็นไปได้ทักไลน์มาดีกว่า
อ๋อค่ะพี่
เนาะจ้ะ ถ้าสนใจแคลเซียมก็ทักมานะคะกินดีมากเลยแก้ปวดเข่าปวดกระดูกโรคเกาต์ปวดหลังปวดเอวจ้ะได้หมดเลย
อ๋อค่ะค่ะพี่ งวดนี้มั่นใจไหมคะพี่ต่าย
มั่นใจค่ะ
อ๋อมั่นใจเหมือนเดิมเนาะพี่เนาะ
มั่นใจมาก
ค่ะ
มั่นใจมากค่ะ
อ๋อ ถ้า
ก็ตามสูตรเนาะ
ค่ะถ้าชอบก็รีบจัดเลยเนาะพี่เนาะ
ถ้า FC ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่าน แล้วก็ไม่รู้หรอกว่าเลขจะออกอะไรเนาะคำนวณออกมาก็ตามเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ขอให้
ค่ะ
FC ที่ตามสาวลับแลรวยๆเฮงๆนะคะ
ค่ะ วันนี้แอดก็ขอบคุณพี่ต่ายมากๆนะคะ
ค่ะ
ที่แบ่งปันแนวทางให้กับ FC ช่องละออง channel นะคะ งวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆ
ค่ะขอให้ ช่อง
แตก3ตัว2ตัวนะคะ พี่ต่ายจะได้รวยๆยกช่องนะคะ
ค่ะขอให้รวยยกช่องยกประเทศนะคะ
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะพี่ต่าย
รวย ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
แอด ค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ